นี่เดี๋ยวผมจะเหมาทั้งตู้เลยนะเฮ้ย เห็นไหมมันต้องมีออกมาก่อนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มชุดบอลนะครับรวมชุดบอลนะครับเดี๋ยวผมจะเหมาทั้งตู้เลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะเหมาทั้งตู้เลยนะรวมเสื้อบอลต้อนรับ SEA Games นะไฮไลท์คือชุด SEA Games นะมาเดี๋ยวผมจะเหมาเลยถ้าให้เฉลี่ยประมาณกี่โทเค็นเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 ตัวนะทุกคนเราเริ่มต้นที่ 98,246 เพชรนะเดี๋ยวเราจะเหมาเลย มา ตั้มเลย โอ้โห แต่ระหว่างทางผมว่าน่าจะมีออกถาวรมาก่อนสักอันนะเพราะเราก็ดวงดีไงเห็นไหมล่ะเอาไปก่อน24 ชั่วโมงตาม step ครับ ฟรีไฟ เอามา มันมี100โทเค็นไหมในตู้ ไม่มีว่ะ เฮ้ย เห็นไหมมันต้องมีออกมาก่อน โอ้โหหมดเยอะเนี่ยถ้าเหมาเนี่ย โอ้ไม่ไหวว่ะคนดู ผมว่าเอาแค่ซีเกมดีกว่าคนดูพอเถอะอย่าเลย ลำบากตัวเอง แค่นี้พอ ผมว่าแค่นี้พอละ เหลือโทเค็นด้วยก็ประมาณ ถ้าให้ตีก็ประมาณ น่าจะ1,000 เพชรน่าจะออก1,000 เพชรน่าจะออกครับ ผมว่าพอแค่นี้ก่อนซีเกม เดี๋ยว นั่นแหละใครที่อยากจะไปจัดอันไหนก็ไปจัดเลยผมเอาแค่ตัวเดียวพอ